พัดมีเสื้อห้าตัวครับ คือดำแดงขาวชมพูเขียวครับ กระโปรงก็มีห้าตัวคือดำแดงชม ดำแดง ขาวชมพูเขียวครับเหมือนเสื้อครับ พัดต้องการถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ครับด้วยการแต่งแต่งตัวโดยให้เสื้อผ้า ที่มีดังกล่าวเนี่ยวันละหนึ่งชุดนะครับจนครบ จนครบทุกชุดที่แตกต่างกันนะครับ แต่จะไม่แต่งกายด้วยเสื้อและกระโปรงที่สีเดียวกันนะครับไม่สีเดียวกันนะครับทั้งชุดเช่นไม่แต่งเสื้อสีดำกับกระโปรงสีดำครับถ้าเริ่มถ่ายคอนเทนต์วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกหก ถ่ายต่อเนื่องทุกวันคอนเทนต์จะสิ้นสุดวันไหนครับ ข้อนี้เนี่ยมันจะเห็นว่ายังไงยังไงถ้าใส่มั่วๆเนี่ยมันก็จะมีที่ซ้ำกันได้จริงๆก็จะมีแดงๆเนอะ เขียนเขียนก็ได้ครับแดงๆขาวๆ นะครับ เอ่อดำๆ ชมพูชมพูครับ แล้วก็เขียวๆครับ นี่คือห้ากรณีถูกไหมครับ ถ้าเราให้เขาใส่อะไรก็ได้อะไรเนี่ยนะครับ ให้เขาใส่เอาที่เสื้อมาก่อนเนาะ เสื้อเนี่ยแดงครับแล้วก็ แล้วก็ถ้ามาใส่กางเกงเนี่ยจะเห็นว่ากางเกงมีแดงให้ใส่กระโปรงสีแดง ขาว ชมพู เขียว แล้วก็ดำครับ จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยสามารถเลือกได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากรณีครับ ห้ากรณีครับ ถ้าเราเปลี่ยนสีตรงนี้เป็นสีขาวบ้าง เจ้าสีขาวเนี่ยก็เลือกได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกห้ากรณีครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเรามีทั้งหมด ห้าสีนะเสื้อมีห้าสีนะจริงๆก็คือเป็นห้า บวกห้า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  ก็ยี่สิบห้ากรณีเนาะ แต่อย่าลืมว่ายี่สิบห้ากรณีเนี่ยมันจะมีกรณีที่มันซ้ำกันอยู่คือมีสีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย เขาใส่เสื้อทำคอนเทนต์ได้จริงๆคือยี่สิบห้าลบห้าเท่ากับยี่สิบกรณีครับ ยี่สิบกรณีปุ๊บเราก็นับไปเลยครับยี่วันที่ยี่สิบห้าเป็นวันแรกนะนับไปเลยก็ได้ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับนี่กี่วันแล้วเจ็ดวันเนาะ แล้วก็เริ่มวันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบสามเนาะ ก็อีกสิบสามวันนี้ก็ตอบวันที่สิบสามมกราคมก็คือวันนี้ครับ นะครับ จริงๆตรงพวกเสื้อเนี่ยเราคิดไปเลยว่าเสื้อมันหนึ่ง หนึ่งสีเนี่ยก็จับได้ห้าตัวเนาะห้าสีก็จับได้ ก็เป็นห้าคูณห้าครับก็ยี่สิบห้า ครับกรณีที่มันซ้ำอยู่ก็คือแดงแดงขาวขาวดำดำเนี่ยคือห้าคิดอย่างนี้ก็ได้นะเอาเร็วๆเมื่อมันทั้งแยกให้เสียเวลาก็คือยี่สิบกรณีนะครับแล้วก็ไล่เหมือนเดิมโอเคครับ ยี่สิบสอง ครับ ถ้ากำหนดให้ในการทำพื้นคอนกรีตหนา ห้า เซน กว้าง เอ่อ เจ็ดสิบห้า เซน แล้วยาว สาม เมตรนะครับ ดูหน่วยครับ มันเซนติเมตรแล้วก็เมตรเนาะ ต้องใช้ปูนซีเมนต์เป็นส่วนผสมหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมครับ ต้องการทำทางเดินคอนกรีตเนี่ยเป็นกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสี่ เมตร หนา เก้า เซน ระวังหน่วยนะครับ ต้องซื้อคอนกรีตอย่างน้อยกี่ถุงครับ ถ้าปูนซีเมนต์ เอ้ย ต้อง ต้องซื้อปูนซีเมนต์อย่างน้อยกี่ถุงครับ ถ้าปูนซีเมนต์หนึ่ง หนึ่งถุงเนี่ยหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ เอ่อ ก็เทียบบัญญัติยางธรรมดาครับ ข้อนี้เนี่ยแปลงหน่วยให้มันเป็นหน่วยเดียวกันทั้งหมดน่าจะง่ายกว่าเนาะครับ ผมแปลงให้มันเป็นหน่วยเซนติเมตรดีกว่าครับ ก็คือตามที่เห็นเนี่ยครับ เราก็เทียบบัญญัติยางธรรมดาว่าถ้าเกิด ห้า คูณ เจ็ดสิบห้า คูณ สามร้อย เซนติเมตร ซี เอ็ม กำลังสามนะ เพราะมันเป็นแปลเป็นปริมาตรแล้ว จะเท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัมครับ เจ้าตัว สามร้อย เนี่ยนะครับ คูณด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย คูณด้วย เก้า ครับ จะเท่ากับกี่กิโลกรัม คือ ยี่สิบ คูณด้วย สามร้อย ครับ คูณด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ คูณด้วย เก้า หารด้วย ห้า คูณด้วย เจ็ดสิบห้า คูณด้วย สามร้อย ครับ สามร้อยตัดสามร้อยไปก่อนเลยครับ ถูกไหมครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ครับ คราวนี้มาเลขห้า อ่า ยี่สิบห้า สาม ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ร้อยยี่สิบห้า ก็เหลือเป็น สิบห้า ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบหก เนาะ นะครับ แล้วก็ สาม สาม เก้า ครับ งั้นจริงๆก็เหลือเท่ากับ สี่ คูณ ห้าสิบหก คูณกับ สาม ครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมครับ คราวนี้เนี่ยเรารู้ว่า เรารู้ว่า หกสิบห้า กิโลกรัมเนี่ยนะครับ เท่ากับปูน หนึ่งถุง เขาถามกี่ถุงเนาะ ใช่ไหม อย่างน้อยนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า คูณ ห้าสิบหก คูณ สาม จะเท่ากับกี่ถุง ก็เท่ากับ สี่สิบห้า คูณ ห้าสิบหก คูณ สาม หารด้วย หกสิบห้า นะครับ ก็ โอ้ มันดูไม่ลงตัวสองอันแล้วก็ลองคูณแล้ว สิบห้า สิบห้า ห้าสิบหก กับ สิบสอง ครับ โทษที หก สอง สิบสอง ครับ ห้าสิบ เป็น สิบเอ็ด ครับ ห้าสิบหก สอง เจ็ด หก ครับ หกร้อยเจ็ดสิบสอง หารด้วย หกสิบห้า เนอะ หกสิบห้า หนึ่ง หกสิบห้า ได้ ยี่สิบ กว่า ก็เลยเป็น สิบ จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ สิบ จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี้ยเวลาเราตอบจริงๆแล้วเราต้องปัดขึ้น เพราะถ้าเกิดเราแค่ สิบ ถุงเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่พอพอนะ งั้นต้องตอบ สิบเอ็ด ครับ ครับ ข้อ ยี่สิบสาม ครับนำลวดเส้นหนึ่งมาตัดแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ โดยที่เนี่ยดังนี้ต้องอ่านโจทย์ให้อย่างก็หนึ่งส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามครับ เขาบอกลวดส่วนที่หนึ่ง เออไม่ใช่นะลวดเส้นนี้ยาวทั้งหมดกี่นิ้วครับ อ่านคำถามก่อนนะครับ ว่าเขาเขาถามอะไรครับ พอยาวกี่นิ้วเนี่ยเราก็คงไม่มีทางเลือกกันนะเราก็ต้องหาทั้งสามส่วนครับอ่ะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยนำไปดัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละแปดนะครับ พวกนี้เนี่ยเราแค่อย่าลืมว่ามันมีสี่ด้านนะแปด สี่ สามสิบสองงั้นตรงนี้สามสิบสองนิ้วครับ ส่วนที่สองครับนำ นำไปดัดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วคืออย่างนี้ครับ ที่มีด้านประกอบมุมยอดยาวกว่าด้านฐานอยู่สองนิ้วนะครับ สมมตินี่เป็น A ครับ นี่จะกลายเป็น A บวกสองครับ นี่ก็ A บวกสองด้วย อันนี้คือหน้าจั่วนะครับ ถูกไหมครับ โดยความยาวฐานเนี่ยเท่ากับความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ ความยาวด้านก็คือเท่ากับแปดเนาะ นี่ก็เป็นสิบ นี่ก็เป็นสิบ สิบ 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 ก็เป็น ยี่สิบแปดนะครับ นำไปดัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาว ความกว้าง ยาว เขียนก่อนด้วยกัน ส่วนที่สามครับ ความกว้างยาวเป็นครึ่งหนึ่งของความยาว ของด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นครึ่งหนึ่งคือแปดส่วนสองนะครับ ถูกไหมครับ เท่ากับสี่นะ ที่เกิดจากลวดส่วนที่หนึ่ง และพื้นที่ เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสในพื้นที่เท่าไหร่ครับ พื้นที่ของจัตุรัสนี่คือแปดคูณแปดเนอะ ของผืนผ้าเนี่ย ผืนผ้า ผืนผ้า ผืน ผ้าครับ ก็คือสี่คูณกับอะไรก็ไม่รู้ครับ A อะไรกันครับ ก็คือ A ก็เท่ากับแปดคูณแปดส่วนสอง เวลาคิดสอบจริงๆคิดให้เร็วกว่านี้นะครับ สิบหกนะครับ นี่เป็นสิบหกครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ความยาวด้านก็คือเท่าไหร่ครับ นี่ยี่สิบเนาะ ยี่สิบบวกยี่สิบเป็นสี่สิบครับ งั้นความ ลวดนี้ยาวจริงๆก็คือสามสิบสองบวกยี่สิบแปดบวกด้วยสี่สิบนะครับ ศูนย์ทดไปหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ คือหนึ่งร้อยครับ ตอบหนึ่งร้อยนะครับ ข้อยี่สิบสี่ครับ ในการตักน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ สามารถตักได้มากที่สุดใน สิบสามจุดห้า กรัมนะครับ เน้นหน่วยครับ กรัมครับ แล้วหากต้องการตักน้ำตาลทราย หนึ่งจุดศูนย์แปด กิโลกรัมครับ หน่วยไม่เหมือนกันนะครับ จะต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะครับ ข้อสอบแจกคะแนนครับ ก็แปลงร่างเขาก่อนนะครับ ก็เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ กรัมนะครับ ก็คือคูณ หนึ่งพัน เข้าไปถูกไหมครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ถามว่ากี่ช้อนโต๊ะ เราก็เทียบประหยัดยางธรรมดาครับ สิบสามจุดห้า กรัมครับ เท่ากับ หนึ่ง ช้อนเนาะ เขียน เขียนโต๊ะนะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ กรัม เท่ากับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หาร สิบสามจุดห้า ครับ เลื่อนหน่วย เลื่อน เลื่อนจุดเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ หนึ่งสามห้า เนาะ นะครับ คราวนี้ก็จัดการใช้แม่ ห้า ครับ ห้า สอง สิบ ครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ครับ ห้า สอง สิบ ครับ ห้า หนึ่ง ห้า ครับ ห้า หก สามสิบ ครับ ถูกไหมครับ ต่อไปก็สักแม่สามเลยกันเนาะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แล้วก็แม่เก้าลุยไป เก้า ห้า สี่สิบห้า ครับ เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง คราวนี้ลงตัวพอดีเป็น แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ช้อนครับ กรณี แปดสิบ ช้อนตอบข้อนี้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวอธิบายต่อนิดนึง ถ้าสมมุติว่าเราได้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้สมมติ สมมติเราได้เป็น แปดสิบ จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เราต้องปัดขึ้นเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับ เราต้องปัดขึ้นเนาะ ต้องปัดขึ้น ห้ามต่อ แปดสิบ นะ ใช่ กรณีห้ามต่อ แปดสิบ นะครับ อ่ะ โอเค แต่นี้ไม่เกี่ยว กรณีต่อ แปดสิบ ครับ